เฮ้ย นี่มันตุลาแล้วนะเว้ยหมดหน้าฝนแล้วฝนตกได้ยังไงวะเปียกหมดเลยเนี่ย โคตรรก อะไรวะเนี่ย ถามจริงเพราะแกตัวเดียวเลยนะทำให้ซวยขนาดเนี้ย เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับ ถ้าท่านเทพป่วยอยู่จริงอ่ะ ก็ขอให้หายไวๆ ไม่ต้องรีบมาคุ้มครองผมก็ได้ ขอแค่ ท่านไม่เป็นไรก็พอ พี่เจอรู้ไหมว่าผู้เจออะไร แทน คิดถึงจังเลยนะ พี่เซอร์เคยคิดไหมว่า ถ้าวันนั้นอะ พี่เซอร์ไม่ตอบผู้ หรือถ้ามีโลกที่ เราไม่รู้จักกัน มันจะเป็นยังไง
ถ้าโลกใบนั้นไม่มีผู้ พี่ก็คง อยู่ไม่ได้อะ
ผู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ พี่เซอร์ต้องสัญญากับผู้นะว่า
ผู้
เฮ้ย ใครวะ
พี่นึกว่าจะไม่เจอผู้อีกแล้ว
เออ พี่เช็ดตัวก่อนสิครับ
ผู้
ครับ
กัน
ครับพี่ พี่นั่งก่อนสิครับ พี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมหมายถึง พี่ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอก ผู้รู้จักพี่หรือเปล่า
เออ รู้จักสิครับ ก็ พี่เซอร์เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนผมแล้วก็เป็นรองประธานนักเรียนแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ตามคนดังเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าผมรู้จักพี่เซอร์นะเพราะว่าพี่เซอร์เนี่ยดังมากๆแล้วเราก็อยู่มหาลัยเดียวกัน
แค่นั้นเหรอ
เออ
งั้นเหรอ แบบนี้สินะ ผู้คงรู้จักพี่แค่นี้
พี่ร้องไห้เหรอครับ พี่ครับ
ถ้าพี่บอกว่าเราเป็นแฟนกัน ผู้เชื่อพี่ไหม
ฮะ อะไรนะผมได้ยินไม่ชัด พี่จะบอกว่าเราสองคนเป็น
แฟนกัน
ไม่จริงอ่ะพี่ล้อผมเล่นแน่ๆทำไมพี่ถึงบอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกันอ่ะ
ก็เพราะว่าเราเป็นไง
บ้าเหรอพี่ ใครใช้พี่มาแกล้งผมเนี่ยผมไม่ตลกด้วยนะ
ผู้ เห็นว่าพี่ล้อเล่นอยู่เหรอ ผู้เชื่อเรื่องโลกคู่ขนานไหม
ไม่ครับ
แต่พี่เชื่อนะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เชื่อ
พี่ก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งวันนี้
<laughs> นี่เอ้ยพี่อย่าบอกนะว่าพี่จะบอกผมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันในโลกคู่ขนานเหรอ พี่อย่าล้อผมเล่นสิใครจ้างพี่มาล้อผมเล่นเนี่ย
ฮัลโหล เดี๋ยวกลับแล้ว
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเรายังคุยไม่จบเลย พี่หมายความว่าไงอ่ะ
พอผู้ยังไม่เชื่อพี่ และพี่ก็ไม่อยากทำให้ผู้กลัว แล้วก็อีกอย่าง ผู้ชอบเอากระเป๋าเงินไว้ที่กระเป๋าหลังกางเกง ถ้าหาไม่เจอเนี่ย ก็ลองหาดูนะ
เออ
วันนี้ฝนตก กินยาก่อนนอนด้วยล่ะ จะไม่สบาย
เฮ้ย เฮ้ย มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่จริงอ่ะล้อเล่นแน่ๆแต่ พี่เขารู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย พี่เซอร์กลับมาแล้วเหรอครับ
อันไหนคือความจริง อันไหนคือความฝันวะ พี่ไม่รู้แล้วอะผู้ ว่าพี่จะต้องทำยังไง